สวัสดีครับ สำหรับการเข้าใช้งาน OPSAonGIS นะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ gisc1.pea.co.th/opsaongis นะครับ การล็อกอินนะครับให้ใช้ User และ Password สำหรับเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามานะครับก็จะเห็นว่าในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของ Dashboard นะครับหรือก็คือรายงานผลการคำนวณค่าโหลดในหม้อแปลงและแรงดันในระบบจำหน่ายแรงต่ำนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะมีกราฟนะครับที่แสดงถึงผลการวิเคราะห์ของ OPSAonGIS ในสถานะเดือนปัจจุบันนะครับ จะพบว่าด้านซ้ายนะครับจะมี dropdown ที่สามารถเลือกนะครับการไฟฟ้าของตัวเองได้นะครับ ซึ่งกราฟที่แสดงครับก็จะเปลี่ยนไปตามการเลือกของเรานะครับด้านซ้ายเป็นกราฟวงกลมนะครับที่เห็นก็คือแสดงให้เห็นว่า หม้อแปลงที่พบปัญหาตามเงื่อนไขที่เราเลือกเนี่ยมีทั้งหมดกี่เครื่องนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับเงื่อนไขแรกก็คือจะเป็น หม้อแปลงที่ผลการวิเคราะห์พบว่า โหลดมากกว่า 100% หรือแรงดันต่ำกว่า 200 โวลต์นะครับจะพบว่ามีทั้งหมด 4,373 เครื่องนะครับ กรณีเราเลือกเงื่อนไขต่อไปนะครับ เป็นการเลือกหม้อแปลงที่ผลการวิเคราะห์พบว่าโหลดอยู่ระหว่าง 80-100% นะครับก็จะเห็นว่าในพื้นที่ก.1 นะครับมีทั้งหมด 3,199 เครื่องนะครับในเดือนปัจจุบัน อีกหัวข้อหนึ่งที่สามารถเลือกได้นะครับก็จะเป็นเรื่อง unbalance ที่มากกว่า 50% และโหลด 50% ก็จะพบว่าในกฟก.1 นะครับมีหม้อแปลงที่พบปัญหาดังกล่าวเนี่ย 2,484 เครื่อง ซึ่งเราสามารถเลือก ดูการไฟฟ้าของตัวเองได้นะครับยกตัวอย่าง จะพบว่าเมื่อเราเลือกไปนะครับกราฟนะครับจะมีจำนวนลดลงนะครับก็คือแสดงแค่หม้อแปลงที่พบปัญหาในพื้นที่ของตัวเองนะ สำหรับการไฟฟ้าที่มีการไฟฟ้าลูกอยู่ด้วยนะครับจะแสดงกราฟ รวมข้อมูลของการไฟฟ้าลูกนะครับที่อยู่ในสังกัดด้วยนะครับอย่างเช่นการกฟจ.อยุธยานะครับพบว่ามีหม้อแปลงที่โหลดเกิน 100% และแรงหรือแรงดันต่ำกว่า 200 เนี่ยนะครับทั้งหมด 326 เครื่องนะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวนะจะเป็นการรวมนะครับรวมการไฟฟ้าที่อยู่ในสังกัดนะครับก็ได้แก่การกฟจ.อยุธยานะครับกฟส.นครหลวงนะครับกฟส.บางปะหันนะครับแล้วก็กฟส.อุทัยนะครับ ก็ด้านบนนี่นะครับก็สามารถดูเงื่อนไขได้ทั้ง3เงื่อนไขเลยเหมือนกันนะครับ